พี่เพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปแรนดอมเย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทาง อย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้นะคะ หรือใครอยากสนับสนุนช่องคุณสามารถกดดูโฆษณาหรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างปุ่มแชร์นะคะ หรือจะกดสมัครสมาชิกก็ได้มี 50 บาท 80 บาท และ 100 บาทนะคะ สมัครทาง YouTube แล้วแคปหลักฐานมาดูดวงฟรีได้ทางไลน์นะคะ ใครจะฝากถวายดอกบัวให้พระแม่ลักษมีนะคะ รอบวันศุกร์นี้ก็คือพรุ่งนี้นะคะ ทักทางไลน์ได้เลยนะคะทีนี้เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เขารู้สึกว่าตอนนี้นะคะ ฉันรู้สึกว่าเธอมีความกังวลใจ มีความหวาดระแวง ไม่ไว้ใจฉันใช่ไหม อาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเธอไม่สบายใจหรือเธอคิดมากในความสัมพันธ์ แต่ฉันอยากจะบอกเธอว่าฉันไม่ได้เคยคิดอะไรไม่ดีกับเธอเลยนะ ฉันไม่เคยคิดอะไรที่ไม่ดีกับเธอเลย มีแต่ความรัก มีแต่ความรู้สึกโชคดีจังที่ได้เจอเธอ ไม่เคยคิดร้าย ไม่เคยคิดลบกับเธอเลยสักครั้งหนึ่ง อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันคิดถึงเธอจริงๆนะ อยากพาเธอไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ท่องเที่ยว ดำน้ำ ดูปะการัง หรือไปสถานที่ไหนก็ได้ที่เธออยากไป ฉันอยากพาเธอไป เธอจะได้ไม่ต้องเศร้า ไม่ต้องเครียด ไม่รู้สึกถึงความเหวว้า ฉันไม่ชอบเวลาที่เธอเศร้าหรือเครียดหรือ ซึมๆอ่ะ เพราะว่ามันดูเหมือนไม่สดชื่นเลยอ่ะ แล้วก็ฉันรู้ว่าเธอไปไหนมาไหนคนเดียวได้ แต่มันก็จะดีกว่าถ้าเราไปด้วยกัน เธออาจจะสดชื่นกว่าเนี้ย เร็วๆเนี้ยเราใกล้จะได้เจอกันแล้วนะ วันที่เรานัดกันไว้หรือเรามีนัดอะไรกันเนี่ย ฉันไม่มีทางลืมหรือว่าไม่เลื่อนนัดแน่นอน เพราะว่าฉันเชื่อว่าความสัมพันธ์ของเรามันก็เหมือนต้นไม้แหละ ก็ต้องรีบสร้างออก ถึงเราจะค่อยๆปลูก แต่มันก็ควรจะต้องรดน้ำพรวนดิน แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ไปด้วยกัน ปลูกต้นเหมือนเราปลูกต้นไม้เนาะ อยากมีกิจกรรมโมเมนต์ กินข้าว ดื่มกาแฟ หรือเล่นเกม หรืออยู่กับเธออะ ให้มีกิจกรรมร่วมกันในแต่ละวัน หรือช่วงที่เราไปเดทอะไรอย่างเงี้ย เพราะรู้ว่าเธอคงจะเหงาเหมือนกัน เวลาที่เราไม่ได้เจอกัน หรือเวลาที่ฉันไม่มีเวลา หรือเธอเองอาจจะแบบ เหนื่อย ก็อยากได้กำลังใจจากใครสักคนหนึ่ง ซึ่งฉันเองก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้เธออยู่ตรงนี้ ฉันอยากจะบอกเธอว่าเธอเป็นคนสำคัญสำหรับฉันเสมอนะ และอยากให้เธอรู้ว่าเธอยังมีฉันคอยเป็นกำลังใจให้เสมอเช่นกัน นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย